สวัสดีครับ <coughs> เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่านนะฮะคลิปนี้ จะมาเน้น <coughs> ชุด2ตัวล่าง2ตัวบนนะฮะ แล้วก็มี หวยลาวพัฒนาวันพรุ่งนี้ด้วย ส่วนฮานอยนั้น ถ้าผมลงคลิปก็จะลงให้ประจำนะฮะเมื่อวานก็ เป็นไปตาม ที่ลงให้นะฮะเป็นไปตามที่ลงให้ คือ ตัวเน้นก็มาเลยเน้นไปที่7เมื่อวานก็ <coughs> เห็นใน TikTok เขาลงหวยฮานอย <coughs> ผมก็เลย คอมเมนต์ไปว่า <coughs> พิเศษและเฉพาะกิจ เน้นไปที่2กับ7ส่วนปกติและ VIP เน้นไปที่9และ4หวยก็ออกเมื่อวานฮะ เดี๋ยวดูก่อน เมื่อวานเฉพาะกิจ หวยออก129บนข้างล่าง57ก็เข้าทั้ง2ทั้ง7นะฮะที่คอมเมนต์ไป พอคอมเมนต์ไปได้สักพัก คอมเมนต์ต่างๆก็ถูกเขาลบหมดเจ้าของเพจเขาลบหมดเลย ส่วน พิเศษนั้นออก791ข้างล่าง18นะฮะข้างบน791ข้างล่าง18 7ก็มาเข้าพิเศษอีก ส่วนฮานอยปกติที่ให้ <coughs> เน้นไป4กับ9ก็ออก454 86นะฮะ4กับ9ถ้าจะต้องระวังก็ระวัง6ตัวระวังก็มา แต่9มันก็ไปออก9เฉพาะกิจและพิเศษแล้วนะฮะคือ29กับ72 791 29กับ91ปกติก็เลยมา2ตัวเลย4 4 5 4และ86ส่วน VIP นั้น3 4 1 5 2นะฮะ2ก็มาอีก4ก็มาอีกก็เป็นไปตามอย่าง <coughs> เป็นไปตามอย่างที่ผมคอมเมนต์ไปในเพจนั้นนะฮะเพจ ผมยังลง TikTok ไม่เป็น ผมก็เลยยังไม่ได้ลง เดี๋ยวจะไปศึกษาจะไปให้เขาสอน ลง TikTok ให้หน่อยเพื่อบอกบุญ ไปยัง ผู้ที่ชื่นชอบนะฮะชื่นชอบหวยฮานอยหวยฮานอยของผม เข้าทุกวันนะเข้าทุกวัน โดยเฉพาะตัววิ่ง ตัว 99% นี่นะฮะ หวยที่ลงให้เมื่อวาน <coughs> ในกลุ่ม ก็ ถูกกันหลายท่านฮะแต่ว่าพักนี้ สมาชิกไม่ค่อยได้ช่วยค่าเน็ตผมเลย <coughs> นานๆจะมีมาสัก200แต่ค่าเน็ตของผมนะประมาณ 2,000 ก็ไม่เป็นไรสู้ๆกันไปก่อน นะฮะ2กับ7ตัวเน้นเห็นไหมฮะเนี่ยเน้น7เลยผมเน้น7และผมก็ ออกกำลังกาย7ไปแต่ว่าคนเรานะ เบี้ยน้อยหอยน้อย ก็ตัวละ50 60 เมตรนะเมื่อวาน <coughs> ข้างล่าง60 เมตร ข้างล่าง60 เมตรข้างบน50 เมตร ก็2ตัวบนล่างก็เป็น110 เมตร <coughs> ก็ เข้าล่าง เราก็ได้เท่าตัวฮะ เราก็ได้เท่าตัว เกินหน่อยค่าปลาทู ส่วน4นั้นไม่ได้ตามนี่นะฮะ9กับ4เน้น9ฮะ แต่มันมา91 91ฮะแล้วก็29เนี่ย29มา เห็นไหมฮะ แล้วก็91มา มันไม่ได้ขี้เหร่ฮะไม่ได้ขี้เหร่เลยหวยผมไม่ได้ขี้เหร่ <coughs> ตัวเดิน4กับ9มาทั้งคู่ กำลังวัน7กับ9มา ตัวเดิน0กับ1ไม่มานะ99% 4กับ9 0กับ1 1มาแต่เมื่อวาน0ไม่มาเลย <coughs> 0ไม่มา ส่วนวันนี้นะฮะวันนี้ วันนี้วันที่15นะฮะพรุ่งนี้หวยออก หวยรัฐบาลออกวันที่15พิเศษเฉพาะกิจวิ่งลูด3กับ2เน้น3นะ เน้นไปที่3จับไปที่30นะ จับไปที่30 30 38 39นี่แหละ30 38 39 32ก็มี38 36 32 35 29 26 24 27ปกติแล้ว VIP นะฮะ วิ่งรูด4กับ5ก็เน้นไปที่5นะฮะเน้นไปที่5ก็มี48 43 40 45 59 50 53 58ตัวเดินก็8กำลังวัน6กับ5 99% เนี่ย7กับ9ท่านเอาตัวสำคัญสำคัญพวกนี้ไปไฟ มาทุกวันนะ เอาตัวพวกนี้ ไปไฟ มาทุกวัน ส่วนลาวพัฒนา วันพรุ่งนี้นะฮะฮานอยนะวันนี้นะ ลาวพัฒนาใครที่ได้สูตรไป สูตรเข้าทุกวันนะฮะผมเก่งผิด ไม่ได้ดู ไอ้หวยที่ทำเลยนึกจะใส่ก็ใส่เลย <coughs> ออกกำลังกาย3ไป มันออก2ทั้งที่2นะเด่นที่สุด2กับ6แต่เราไม่ได้ดูฮะ ไม่ได้ดู <coughs> ไม่ได้ดูสูตรที่ทำไว้ งวด เมื่อวันศุกร์นะฮะเข้าทุกสูตรนะฮะเข้าทุกสูตรเลยไม่มีเว้นแม้แต่สูตรเดียว เข้าทุกสูตรนะ เข้าทุกสูตร แต่พักนี้เหมือนบุญมีแต่กรรมมันบัง8460เลข4ตัวนะฮะเอาไปแทงได้เลย3ตัวก็มี846 840 860 843 863 460 2ตัวก็มี48 86 80 46 40และ60เอาเลข4ตัวมาหมุนได้6ชุด ออกกำลังกายบนล่างพรุ่งนี้นะฮะ8 8นะฮะ ไม่ชอบ8เอา4ก็6ได้นะ ใครไม่ชอบ8สำหรับหวยรัฐบาล ชุด2ตัวล่างนะ2ตัวล่าง อันนี้งวดที่แล้วนะวิ่ง1กับ6ล่างออก66ชุด2ตัวล่าง60 68นั้นมายาก แต่ว่าก็ต้องเอาไว้ก่อน60 68 90 98แค่นี้เนี่ย <coughs> นี่นะ สองตัวล่าง60 68 90 98แต่อย่าทิ้ง62นะ ส่วนบนนั้น เน้นที่51 15แล้วก็50 05นะฮะ มีเน้นกันแค่51 15 50 05 21ก็ติดไว้ด้วยนะ21ก็ติดไว้ด้วย ก็ เน้นให้แค่นี้นะฮะเน้นให้แค่นี้ เอาไปพิจารณากัน จะมาหรือไม่ เราก็ไม่รู้นะ ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ เดี๋ยวนี้ อะไรอะไรมันก็ เช็คบิลกันได้นะเช็คบิลกันได้การเสี่ยงโชคนั้น อยากจะให้พี่ๆน้องๆ หันมา เล่นฮานอยบ้างส่วนสูตรหวยลาวนั้นกำลังคิดค้นนะเมื่อกี้ก็คิดไปอีก กำลังหาสูตรใหม่ๆขึ้นมาเพื่อจะให้มันแม่นขึ้น แต่สูตรที่ให้ไปกับ พี่ๆน้องๆนั้นก็แม่นอยู่แล้วนะฮะเข้าทุกวัน ไม่ใช่เข้าทุกวันเข้าทุกงวด อาทิตย์หนึ่ง3 งวด เข้าทุกงวดนะฮะเข้าทุกงวด จันทร์พุธศุกร์ สูตรที่ให้ไปนั้น บางทีก็มา3ตัวบางทีก็มา2ตัว แต่ตัวเดียวนั้น ยังไม่พลาดนะยังไม่พลาดเลย เข้ามาทุกงวด ตั้งแต่ผิดที่ออก1 3 7 1 7 1 7นั้น งวดนั้นผิดงวดเดียวนะฮะ ผิดงวดเดียว ในกระบวน7 8 9 10 งวดเนี่ยเท่าที่ผม ย้อนหลังไปได้เนี่ยผิดแค่2งวดนะฮะ40 งวดผิด1งวดแล้วก็มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ถูกมาอีก16งวดแล้วลวดๆสูตรที่ให้ไปนะฮะใครอยากจะเรียนสูตรก็เชิญได้ ทั้งฮานอยนั้น สูตรเดียว แต่มีเทคนิคอยู่6อย่างนะฮะก็คือ หาตัวเดิน กำลังวัน 99% แล้วก็ <coughs> สูตรตัวเดียว และก็ธรรมดาฮะวิ่งลูด2ตัวทั้งปกติและ VIP ใครอยากจะเรียนก็เชิญได้ ทักไลน์ไปฮะ 0944948851 ค่าเราเรียนนั้นไม่แพงนะแต่จะสอนทีละช็อต ทีละช็อตนะฮะอัดคลิปส่งไปให้ อัดคลิปส่งไปให้สอนทีละช็อตละช็อตละช็อตจนได้เหมือนกันนี่ฮะ และท่านเอาไปได้ไม่อายใครนะไม่อายใคร คนที่อายก็คือคนที่บล็อกผมเมื่อวาน ลบคอมเมนต์ผมไปนะน่าอาย ตั้งตัวเป็นอาจารย์ แต่ว่าโดนคอมเมนต์ก็ไม่หน่อยเดียว ลบคอมเมนต์หมดเลย นั่นคือสิ่งที่น่าอาย คลิปนี้โปรดดูความบันเทิงนะฮะโปรดดูเพื่อความบันเทิงหวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้ทำไปเพราะ ใจรักและสูตรของผม สูตรเด็ดเจ็ดชั่วโคตรคลิปนี้สวัสดีครับ